เอาละครับพ่อแม่พี่น้องครับอาณาจักรต่อไปนะครับจะได้พบกับยายแกนะครับนะ อาแม่ก็ไอจีนะครับอาวันแน่บังอีป้าไอจีไปเมืองลักกะตา แต่ว่าจีนี่ก็ยังเป็นห่วงแม่ซึ่งแม่นี่ได้แก่มากแล้วก็ ยังเป็นห่วงเป็นใย น่าสงสารยายแกพี่น้องครับ อาเพราะไม่มีคนจะดูแล อาก็เสียงปรบมือตอนรับยายแกนักที่พี่น้องครับ แรกเดียวออกแจกแดงจากแหลกจากนี่ออกยายแกเรา
น้อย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 มาน้อยน้อยมาน้อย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 
น้อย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 เอ้ย น้อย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 เอ้ย
อาจารย์เลยกะเออ เอ้ย ยกคอกะยายวาม มานั่งตำแต่ทูดอุ่น
ไม่ว่ายกคอแล้วไอ้วาม
มานั่งตำแต่ทูดอุ่น อาจารย์กล้าเลยลงตูลเธออุ่นแต่ไรเฮวัน
นั่นหน่อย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  หน่อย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 
น้อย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 
ปิดแล้วจัดคือลาวว่าจันกวาวแต่เบ กวาว
ว่าปิดแล้วและซื้อแล้ว
จันกวาวแต่เบกวาวว่าเธอหุ่นแล้วไรวาลันเราจุดเออรอย
หน่อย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 
เออหุ่นไปตายอย่างเดิม
น้อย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 
เอ้ยอาจารย์สวัสดีค่ะ เอ้ยจานนี่พี่น้องเอ้ย ยายวาม เออเออเจอยายวามพี่น้องเออเออแล้วนามกูนั่นวามวอก
ร้อย
เออเออนั่นแหละนี่เป็นแม่กะจีแหละพี่น้อง เออแม่กะจีเออมันตอนนี้ก็เป็นเรือนเป็นยาวก็ไปได้กับบังแม่เอ้ยโอ้มาปลื้มไม่มังไม่ใช่กี่กลานอืม เออใกล้ปลาใกล้ไรมาเลี้ยงเมียมันนั่นแหละมันทำงานนั่นแหละ เออ เออจานตกใจเดี๋ยวเกยกับทำงานนะเออหลังที่เป็นเรื่องเมียจานจานเปอุ่นจานนี่พี่น้อง เออไม่เอาได้เรื่อง เออ
แต่โตกบังไม้อ่ะแกว่ามัน
เออไม่นี่เออตีโต๊ะมั่งตีแผ่ไปไปเลยได้จานก็เจอแต่ว่าจอบนี่
เออ
เออจอบ
ทำ
จอบตาตั้งเรื่องจอบเรื่องเบอร์หุ่นนี่แหละไม่รู้ตับปือแล้วเออโหลกันแรงเนื้อแรงว่าอย่าจานไปซื้อนะแกงเอ้ยไม่กันแล้วจานหยุดไม่ได้ เออ ไม่เลยตับปลือ ก็พอหยุด
เดินเนอเดียวหนึ่งมาถึงประมาณดาเดินเนอเดียวหนึ่งมาถึงประมาณดาและน้อมกันวันทามารดาเทียก่อน
เออเดียวหนึ่ง นั่นนั่น อ๋อลูกแม่เอ้ยมากันแล้วเออ เออแม่เอ้ยที่ก้อยกันแม่เอ้ยจีอ่าไอ้ไอ้เลิกเกียร์อ่าน่ะใจได้สู้มากันเหรอนี่ต้องตามคนมาเดี๋ยวกูว่าเจ้าอะเด็ก
หวัดดีแม่ เอ้แม่เออ
เออถูกไปอ้อนขึ้นแล้วเจ้าเจ้าตัดทิ้งว่านี่
เอ๊ะใจร้ายแกตายเลยไม่ยอมยกขึ้นเหล็กเจ้าเจ้าโอ้
อ่าเนื้อแบบนี้ปัดเปลือหรอก
แม่นี่จ้านมาบอกแม่เลยนี่ว่าบังอันแกลบเมืองแล้วแกลบเมือง
ฮะ ไอ้บางก็อ๋อแล้วตัวสู้รบก็ครับกันเลยลูก
มัน ไม่นี่แม่เออเราไม่ใจรอบกัน
อ๋อสู้ไม่รบกันแล้วมันไม่ได้รับบานแล้วปัดเปลือ
ไม่ใจรอบเลย แกอันแกว่าแกอยู่นี่โควิดใช่วะ
ฮะ
โควิด
เออโควิดมันระบาดจบเลยลูก
อันเลยแกว่า
เอออย่าไปกลัวมันตาเนี่ยโยมันวัดแล้ว
ตึงแกอันนี้ลบไปเมืองแกสักพัก
เออ อ๋อนั่นเออ
มัน
อ๋อแล้วมึงไงไปไหมอ่ะ
แกไอ้ไปเลยแม่แต่ว่าแกว่าแกป้าจ้านกันตึงจ้านมาตามตึนเลยว่าตึนให้จ้านไปมา
อ๋อ โอ้หรือป่ามึงกัน
ป้า
อะไรตึงมึงไปไหมอ่ะ
ตันตาแกป้ากับจ้านไปเลยแม่
เออเหลืองปัวปัวเมียเมียจูไม่หลอกไปครอบจูไปเลยโลกไม่ใจปลื้มแม่ก็ไม่ปลื้มแม่ก็โยได้แม่ดูแลตัวเองได้หรอกเออ
ตึนอยู่ได้เลยนะ
เออโยได้มึงไปตาเออมึงไปแล้วไปโยปวดอ่ะ
เดี๋ยวก่อยโอนเบียร์มาไอ้นู่ไอเสียขาเบอร์อุ่นนะ
อ่าเบอร์หุ่นนั่นเบอร์แต่ตับปลื้มกูแล้วโยโย่แล้ว
เออ
เดี๋ยว
เออ
แล้วอย่าเจอนักแรงนะแม่เออ
ต่อเจ้าโอก็ได้แล้ว
เออแต่นี้ไม่รู้ยังมั่งไม่มาคนที่เล่นเบอร์หุ่นอาจารย์จะยังอ่ะปวดไอ้ตามหุ่นแล้ว
อันบอกลาว
อ่าว่าตึกปันนี้แล้ว
วันจันทร์โอก็ได้หลายยายวัม
อ่า
เออมาแล้วเองนะคะแบบนี้แบบนี้ซึ่งเอาตัวเดียวก็ตายเลยมือลาตัวเดียว
นี่
ใจอะแม่
มึงไปโยหนัวแต่ว่านั้นโดเกอร์มึงไปโยหนูไปโยบ้านเก้าเมืองเก้าวันหงนะโอ้มึงต้องก็เปรียบตัวหมาแล้วโดเกอร์เออ
อืม แล้วก็
เออเปรียบตัวหมาเออต้องตั้งแต่
เรียนไม่ไรอ่ะ
นั่นแหละ
นิดตั้งแต่นี่ไรไรไม่ใจว่าแรงนายปูมามเนาะ เออ
ตาย
เออจานจานจำไว้แม่เออจานจำไว้
เออ เออมึงต้องป่ายาย่ามกลั้นนู้เอออ่ามึงดูไม้รัดตีเขานั้นเดี๋ยวนะเราก็เป็นถึงเจ้านายเป็นถึงศาลราชานู้
นั่นเลยแม่
ตอนมึงก้าวห้ามึงไปปลื้อมึงต้องตาไปบังตรงนี้
ได้แม่เออได้ได้
เออต้องเรียนโลตักเป้แล้วนี่ไปตักเป้เออ
ถึงจานไปกันนี้
เออ
เออไปเลย
เอ้เพื่อไม่ใจเฉยติไปเพื่อไปได้ไปห้าพัวตานู
เออมึงจะ นั่นแหละเออนี่ตู้ว่างไม่กว่ามาไปปานนั้นแต่มึงเออมึงอยากจะไปดิกดิกแรงนั่นมาได้ไหม
บาโด ได้ไหม อ๋อ
ไปเอาพวกแกกมั่งใหญ่ว่า
เออ
เออพวกใจเบื่อแล้ว
เออแต่เดี๋ยวก็
เอ๊ะเดี๋ยวเออเก็บริดมั่งตา
มึงต้องพยายามและดัดริดนี่ใจไม่ใจบ้านเราแต่นวลลองพยายามทำตัวให้ดีที่สุด
กา
เออทำนี้นี่ลูกเออทำนี้แหละมึงก็ได้ดีบางทีมึงจะดวงดีมึงอาจจะเป็นใหญ่เป็นโตได้นะลูกนะ
ได้ ได้แม่เออได้จานจานจำติดเตือนร้อนแม่เออ
เออมึงไม่อยู่แล้ว
จ้า
แม่วิงวอนนะตอนจัง ว่าหนูเฮอระวัง
ไอ้ยาวิ่งวอนและซ่อนรัง
ตัว ว่าหนูเฮอระวังตัวแล้วไปอยู่แล้วบ้านปัวตามมาตัวให้ดีเออดี
น้อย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 เออน้อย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 
หน่อยหน่อย ละละหน่อย หน่อยหน่อย ทำดีลูกนะ
กา
น้อย
ทำดีอยู่แห้งเนยว่าไปอะไรไม่จองปล
ได้
ไอ้
า
แม่เออจานจำเตือนไว้ได้ได้
ยาความดีอยู่แห่งใด
ว่าไปอะไรไม่จองปลาแล้วเปื่อนตุกบ้านก็หนีโยมต้มตาคือสีนะ
น้อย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 
ไม่ไปนะลูกแล้วนะไม่ไปนะเออ
น้อยน้อยเออ
ต้องทำดีลูก
ได้แม่เออได้
น้อยน้อยน้อย
ต้องทำ
ได้ค่ะแม่ได้
น้อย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 เออน้อยน้อยน้อย
ลูกเออ หน่อยหน่อยเออ อัตวานะความชั่วว่าได้ตัวมึงไม่มี
ว่าความว่าในความชั่ว
ว่าได้ตัวสู้ไม่มีโจกต้องดีแล้ววานาอยู่ตาเออ
น้อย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 
ได้แม่เออ
น้อยน้อย
น้อยน้อย
รับพรแม่แม่
นั่นแหละ
น้อยน้อยเออน้อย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 
โบล้วนรับพรแม่ไว้ ได้พรได้พรเออแม่ให้พรเราแล้วเราไปไว้
เออน้อยน้อยเออน้อย
แล้วดูต้องจดจำว่าดูเธอกับแม่ว่า
ได้แม่เออ
อ๋อลูกละจดจ
จำไว้จำไว้
จำเลยจำ
หน่วย
จำ
เลย
เฮอกับแม่ว่าแล้วมือไม้เอาไว้ตากับแม่สอน
ำน้อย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 
ได้แม่เออจำไม้แล้วจ้าจะจำไว้
น้อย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 เออน้อย้
โอ ยละละหน่อยละละหน่อย ละว่าดา
น้อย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 เออน้อยน้อยน้อยเออน้อย
ละน้อยน้อย ว่าโชคดีกะวันนาว่าหน่วยเฮออยู่ตาว
ได้
โชคดีเลยวันนา
ว่าดูเฮออยู่ตาวรับโอ้พรก็ปลาองจงจะเออเริน
นั่นน้อยนั่นน้อย
ไม่ไปลูก
รับ
น้อย
ไม่ไป
รับพรรับพร
น้อยน้อยน้อยเออ
ไปแต่ดวงเออสู้ได้ได้ดีแล้ว ดีให้โรดักดีที่เมืองมากา
น้อยเออน้อยน้อยน้อยเออน้อย
ว่าไปเติดนะลูกไปเออแม่ก็ไม่ว่า
ไปเจอแต่ลูก
ไปเลยลูก
ค่ะค่ะ
ไป
ว่าแม่แม่ก็ไม่ว่าว่าไปตึงเมืองมากาโตมาเฮกัน
เออเดี๋ยวจะไปตึงจะโตไหมเออ
น้อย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 
นั่นแหละโต
จะเออจะโตก่อน
น้อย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 
เออ
เดียว
เออน้อยน้อย
เออถ้ามึงไม่โตมาแม่ก็จ่อย
น้อยน้อยน้อย
ปลอมือกันกามกลองกามเล่นี่ลูก
น้อยน้อยน้อยเออ
เออ มึงกามกลองกามเล่จึงแม่ก็จ่อยเลยลูก
ค่ะ
เออแล้วมึงไปตึงดิหนูมึงโตอ่ะพอเออเนี่ยมาตึงแล้วมาเออนะกะกูก็บายใจปลอดทุกกามกลองกามเล่ลูกนะเออไปตากูไม่หวามึง
ได้พี่ได้ คิดเสร็จเธอสาวน้อยแล้วถอยออกจากห้องคิดเสร็จเธอสาวน้อย
อ่าดอกขึ้นเลยลูกขึ้นเลยไปลูก เจ้านั่นเออไปได้ลูกจะเรื่อพอลูกเออไปได้ดิได้ดี
แล้วถอยออกจากห้องว่าเดินรำเดินร้องว่าที่ยังคองใจ
เหรอ เออไปลูกไปไปเนี่ย
นัดน้อยมานัดน้อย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 นัดน้อยมานัดน้อยมานัดน้อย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 
เออกัน ไปเลยลูก เออมันไปแล้วจ้าแล้ว ใหญ่วามดูกุลตาวกะบะเก้าแล้วเกีย ใหญ่วามเลกุลตาวกะบะเก้าแล้วเกียว่าไปปักกายาเดียวกันนั่น
นัดน้อยมานัดน้อยมานัดน้อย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 นัดน้อยมานัดน้อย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  น้อย